ตาเอ๋ เนี่ย ตาเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะลูกสาวใครวะ อะ มาเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว บ้าน จ๊ะเอ๋ เล่นซ่อนแอบบ่ลูกหึเล่นซ่อนแอบบ่อ่ะไปไหนอ่ะ เอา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 หาอะไรหาอะไร หาอะไรเดี๋ยวไม่นุ่นตีฮะโอ้
ปาน
ไม่นุ่นตีไม่นุ่นตีไม่นุ่นตีมาเลย เอาเอามือไปลูบหัวนี่มือลูบหัวเดี๋ยวไม่นุ่นตีเอาไปเลย
หนักหนัก
เอาไปเลย
สู้ สู้ตีสู้ตีสู้ตี ต่อยกันมามา ต่อยกันมามา
เดี๋ยวมันเอาเล็บ อยู่มือเหรอเทียนึง ดูมันทำ ดูมันทำสิน่ะ จับมือกันจับมือกัน
จับมือกันจับมือกัน
จับมือ
จับมือกัน ห้ามห้ามเกี่ยว
จับดีๆจับมือดีๆ
จับมือกัน
เดี๋ยว
อืม
ก็ได้
ใส่
กระตึบกระตึบไปเหมือนหนอนเลย เดี๋ยวคอยดูมันจะไปกวนนุ่น
มันมาจ้องอยู่
เดี๋ยวมันจะไปกวนแม่นุ่นแม่นุ่นทำงาน ทำไร ป่าน เดินข้ามไปข้ามมาเอาเลย